สงครามการค้ากันบ้างค่ะ ตอนนี้มันต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือประเทศที่ตอบโต้สหรัฐก็คือประเทศจีน วันก่อนนำเสนอข่าวไปค่ะพี่เก่งโดนไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าล่าสุดทรัมป์ประกาศเพิ่มภาษีจีนในอัตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นส่วนประเทศที่ไม่ได้ตอบโต้กับสหรัฐอีก เจ็ดสิบห้า ประเทศค่ะ ทรัมป์ก็มีการระงับการใช้ภาษีต่างตอบแทนเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาว่าทำเนียบขาวออกแถลงการณ์ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐมีคำสั่งให้ขึ้นอัตราภาษีต่างตอบแทนกับจีนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราณเวลานี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่มาตรการการระงับใช้อัตราภาษีต่างตอบแทนกับอีก เจ็ดสิบห้า ประเทศ มีผลตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาเป็นเวลา เก้าสิบ วัน จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐยังลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร เพิ่มอัตราการเก็บภาษีพัสดุขนาดเล็กที่มีต้นทางจากประเทศจีนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์สงครามภาษีกับคุณจิรวุฒิกนกอาจ ผู้เชี่ยวชาญการเมืองสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูด
สวัสดีครับคุณเก่งคุณสตางค์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณจูดคะ มันแบ่งออกเป็นสองส่วน เราไปดูประเทศที่มีการตอบโต้กับสหรัฐกันก่อนค่ะ ก็คือประเทศจีน ทรัมป์เขามีการเพิ่มอัตราภาษีเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณจูดคะ สงครามระหว่าง ทรัมป์สหรัฐกับทางด้านจีนเนี่ย มันจะไปหยุดกันที่ตรงไหนคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยก็มีความกลัวว่ามันจะบานปลายนะครับผมก็สรุปมาว่าฉากทัศน์ที่มันเป็นไปได้นะครับ หลักๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีสามฉากทัศน์นะครับก็คืออันแรกฉากทัศน์แรกเลยก็คือสถานการณ์บานปลายนะครับไม่มีใครยอมใคร เข้าสู่สงครามการค้าแบบเต็มรูปแบบ นะอันนี้เนี่ยก็คือ มีโอกาสในในในมุมของผมนะฮะผมว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างมี จุดยืนของตัวเองแล้วก็การที่ตัวเองจะถอยนะฮะมันจะทำให้ภาพลักษณ์ในสายตาของชาวโลกเนี่ยดูแล้วแย่นะครับอันนี้เป็น ฉากทัศน์แรกนะครับซึ่ง ผมคิดว่า มีทางเป็นไปได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ตลอดไปนะฮะเป็นไปได้พอสมควรหมายความว่าอาจจะมีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะฮ แล้วก็ลากกันไปพักหนึ่งนะครับแล้วในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวจะมี ความพยายามที่จะประนีประนอมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพูดในฉากทัศน์ถัดไปว่าประนีประนอมจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับส่วนฉากทัศน์ที่สอง
ครับ
ผมคิดว่าคือ สิ่งที่แย่ที่สุดนะฮะก็คือ สงครามการค้าเนี่ยเดินต่อไปแล้วไม่มีใครไม่มีใครยอมถอย จนกระทั่ง สถานการณ์บานปลายจนเป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรงแล้วก็กลายเป็นสงครามจริงๆขึ้นมา
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า โอกาสที่เป็นไปได้ในเชิงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะผมก็คือให้โอกาสที่เป็นไปได้ในฉากทัศน์นี้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันขึ้นมาเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับก็แปลว่า ความขัดแย้งที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งจริงๆเนี่ยตอนนี้มันเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าโอกาสเป็นไปได้ก็ยังน้อยกว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ดี นะครับทีนี้ก็จะนำพามาสู่ฉากทัศน์ที่สามซึ่งผมเชื่อว่าณ ขณะนี้น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด และก็ทุกคนในโลกก็อยากจะให้เกิดฉากทัศน์สุดท้ายอันนี้ก็คือฉากทัศน์ของการประนีประนอมนะครับแต่การประนีประนอมเนี่ย อาจจะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
อืม
นะครับเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ทั้งคู่ ฉะนั้นจะไม่พยายามที่จะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าเริ่มก่อนบอกว่าเรามาประนีประนอมกันเถอะ ในสายตาของเขาเนี่ยในสายตาประชาชนของประเทศเขาเองนะฮะทั้งอเมริกาและทั้งจีนแล้วก็ในสายตาของประชาคมโลกอาจจะมองว่าคุณเป็นประเทศที่อ่อนแอกว่า นะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนกลางที่จะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยนะครับซึ่ง ผมมองว่ามีประเทศที่เป็นคนกลางต้องยอมต้องเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝั่งนะฮะซึ่งขณะนี้ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ในฉากทัศน์นี้ก็อาจจะเป็นประเทศอย่างซาอุดิอาระเบียหรือไม่ก็ประเทศตุรกีนะครับเพราะว่าสห ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งคู่นะครับก็เป็นมิตรมหามิตรของอเมริกามาแต่ไหนแต่ไร และช่วงหลังๆเนี่ยจีนเองก็มีบทบาทเข้าไปไกล่เกลี่ยให้กับซาอุดิอาระเบียที่มีความสัมพันธ์ที่แย่กับอิหร่านมาก่อนหน้านั้นนะครับให้กลับมามีความสัมพันธ์ที่เป็นปกติมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยซาอุดิเนี่ยอยู่ในช่วง ช่วงที่ว่าสามารถที่จะพูดคุยกับได้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ทางประเทศตุรกีก็คล้ายๆกันนะครับเป็นประเทศที่สามารถพูดคุยกับได้สองฝั่งหรือหลายๆฝั่งเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นฉากทัศน์สุดท้ายซึ่งหลายคนอยากให้เกิดขึ้นและผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฉากทัศน์ที่มีโอกาสมากที่สุด ครับ
ค่ะเอ่อคุณจูดคะแล้วก็ในส่วนประเทศที่ไม่ได้มีการตอบโต้สหรัฐนะคะเจ็ดสิบห้า ประเทศ เขาก็มีการระงับการใช้ภาษีต่างตอบแทนเป็นเวลา เก้าสิบ วัน อันนี้ตอนแรกเหมือนว่าจู่ๆทรัมป์เขาขีดเส้นตาย เก้า เมษาแต่จู่ๆเขาเปลี่ยนใจมาขยายเวลาในการเจรจา เก้าสิบ วัน เหตุผลมันคืออะไรคะ
ครับอันนี้ สำหรับผมเนี่ยง่ายมากเลยนะครับก็คือที่ผมเคยเรียนไปหลายครั้งนะครับว่าทรัมป์เนี่ยเป็นนักเจรจาต่อรอง
อืม
ประสบการณ์หลักของเขาคือภาคธุรกิจแล้วก็การเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นอาวุธหลักของเขาเลยในการทำธุรกิจของเขามาโดยตลอดนะครับ หลังๆเนี่ย ผมเห็นคนที่มาสรุปไอ้ playbook ของเขานะครับซึ่งมันมาจากหนังสือที่เขาเคยเขียนเมื่อสัก สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับหนังสือชื่อว่า Art of Deal นะฮะ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เขาเขียนว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเลยครับว่าวิธีการของเขาที่เขาเอามาใช้ในเรื่องของสงครามการค้าหรือว่ากำแพงภาษีเนี่ยมันตามไอ้ playbook ในหนังสือเล่มนี้เลย
ครับ
นะครับก็หลักๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะก็ก็มีประมาณ เจ็ดแปด ข้อนะครับก็คือข้อแรกเลยเขาก็บอกว่าต้องคิดใหญ่นะฮะเป้าหมายที่ตั้งในการ ดีลกับใครก็ตามต้องเป็นเป้าหมายที่ใหญ่และมีความทะเยอทะยานสูงนะฮะข้อสองเนี่ยต้องใช้ความได้เปรียบที่ตัวเองมีให้สูงสุดนะฮะต้องพยายามเข้าใจว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาต้องการหรือว่ากลัวอะไรแล้วก็ใช้ประโยชน์นั้นนะสร้างความได้เปรียบเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความได้เปรียบในเจรจาต่อการเจรจาต่อรองนะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือ เป็นสิ่งที่เชื่อว่าทีมของทรัมป์เนี่ยมีทำการบ้านมาอย่างอย่างดีพอสมควรนะครับแล้วก็เชื่อว่าการที่ทรัมป์เนี่ยสามารถที่จะพยายามไปขู่คนนู้นคนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเข้าใจอย่างดีว่าตลาดผู้บริโภคของอเมริกาเนี่ยณปัจจุบันยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะยังมีคนต้องการง้อในการขายสินค้ามาอย่างผู้บริโภคอเมริกามากที่สุดนะครับเขาก็เลยใช้ความได้เปรียบตัวนี้ในการเจรจานะครับข้อสามเนี่ยก็คือเขาบอกว่าต้องพูดอะไรให้ใหญ่เกินจริงเสมอ นะครับเพื่อเป็นแท็กติกในการเจรจาต่อรองจากนั้นเนี่ยก็สังเกตครับว่าวิธีการพูดของทรัมป์เนี่ยมักจะพูดอะไรที่เว่อร์ๆนะฮะเกินความเป็นจริงถามว่าอเมริกายิ่งใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับอำนาจของทรัมป์ใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่นะครับแต่เขาจะ พูดให้มันเวอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าความเป็นจริงเสมอนะฮะข้อที่สี่ก็คือ เขาเชื่อว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยสามารถเจรจาต่อรองได้ทำเป็นดีลได้ฉะนั้นทุกอย่างต้องมีการต่อรองตลอดเวลานะครับแท็กติกต่างๆที่เขาใช้เนี่ยก็เพื่อ ปรับกลยุทธ์ในการต่อรองนะครับ ข้อห้าก็คือเขาบอกว่าต้องทำตัวให้เป็นที่คาดการณ์ไม่ได้นะฮะเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยงง แล้วก็ตั้งหลักไม่ถูกเพื่อจะได้ให้เขาเนี่ยมีความได้เปรียบในการเจรจาต่อรองนะฮะข้อหกก็คือถ้ามีการมีใครขัดขืนเนี่ยเขาจะตอบโต้อย่างรุนแรงนะฮะใครตีมาเนี่ยเขาจะตีกลับมากกว่านะตีกลับเป็นสองเท่า นะฮะข้อเจ็ดโฟกัสในการสร้างแบรนด์แล้วก็สร้างภาพให้ได้พื้นที่สื่อ นะฮะเขา เป็นคนเชื่อว่าการใช้สัญชาตญาณในการต่อรองเนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าการใช้ข้อมูล นะฮะข้อสุดท้ายก็คือจะต้องควบคุมการเล่าเรื่องนะให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
อืม
นะครับจากนั้นเนี่ยจะเห็นเลยฮะว่าทุกสิ่งที่ทรัมป์ทำมาตั้งแต่โดยเฉพาะยิ่งนะฮะขึ้นมาในในทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะฮะจะตาม playbook อันนี้เลยนะฮะ สิ่งที่เขาประกาศมาไม่กี่วันที่แล้วเองว่าจะขึ้นภาษีประเทศโน้นประเทศนี้เมืองไทยโดนไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ตามตาม playbook อันนี้นะฮะว่าให้พูดเกินจริงนะครับแล้วก็จะ เอาความได้เปรียบให้สูงสุดเพราะทราบอยู่แล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยขึ้นกับ ตลาดอเมริกาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เจรจาต่อรองตลอดเวลาแล้วก็เนี่ยทำตัวให้เป็นที่คาดการณ์ไม่ได้นะครับแต่ในที่สุดเนี่ยเขากลับเผย ไตออกมาว่าจริงๆเนี่ยนะครับ ศัตรูหมายเลขหนึ่งที่เขาเล็งเอาไว้อยู่แล้วมันก็คือจีน
อืม
นะครับ แล้วซึ่งจีนเนี่ยก็เขาเขาผมว่าเขาทราบอยู่แล้วว่าจีนไม่ยอมแน่นอนจีนจะต้องตอบโต้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเป็นประเทศที่ขึ้นมาทาบรัศมีอเมริกาในความเป็นผู้นำโลกจากนั้นเนี่ย ที่ทรัมป์ประกาศอะไรออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาทราบอยู่แล้วว่าจะมีวันนี้นะครับแล้วก็เลยใช้วิธีว่าอ้าวประเทศอื่นๆนะที่เขาเคยขู่ว่าจะเก็บภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยนะฮะก็เป็นว่าถอยนะฮะเพื่อจะได้ให้เห็นว่าโอเคนะฉันปราณีกับพวกเธอเพราะทุกพวกเธอทั้งหลายเนี่ย ยินยอมมาเจรจานะฮะจะจะเห็นครับว่าบทสัมภาษณ์เขาเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยเขาพูดออกมาเลยครับว่าทุกประเทศเนี่ยต่างต้องการมาสยบต่อเขานะฮะเขาใช้ภาษาอังกฤษเลยฮะว่ามา
อืม
kiss ass นะฮะ kiss ass อ่าแปลแปลง่ายๆตรงๆภาษาไทยก็ว่า
นั่นน่ะสิ ครับ <laughs>
ยินดีที่จะมาเลียตูดฉัน
ครับ อืม
นะครับก็แสดงว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยต่างยอมสยบต่ออำนาจของทรัมป์อำนาจของอเมริกาหมดยกเว้นจีน นะครับฉะนั้นสิ่งที่อาจอาจจะมีอีก สองสาม ประเทศนะฮะอย่างเช่นแคนาดาแคนาดาพยายามตอบโต้นะแต่ว่าการตอบโต้ของแคนาดาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนะครับทรัมป์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงแคนาดาเนี่ยไม่ใช่เป็นศัตรูจริงๆนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยตอบโต้อย่างรุนแรงฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำก็คือเป็นกลยุทธ์การเรื่อง Art of Deal ของเขาอีกแล้วครับว่าโอเคให้ทุกคนที่ยอมสยบเขานะครับมองว่าเขาเป็นผู้นำที่มีความปราณีมีความเมตตาปราณี นะครับแล้วก็ โฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างไปที่จีนหมดเลยนะครับยกเว้นทุกประเทศนะฮะยกเว้นให้กับทุกประเทศ แต่ว่ากับจีนในเมื่อจีนแสดงท่าทีแข็งแข็งขืน ฉะนั้นจะจำเป็นต้องลงโทษนะครับ ก็เลย ประเภท ทุ่มทุกอย่างนะฮะไปซัดกับจีนนะครับก็ตาม playbook ของเขาเองครับว่าถ้าใคร ต่อสู้กับเขาเขาจะตอบโต้กลับอย่างรุนแรงเป็นสองเท่าสามเท่า ครับ ก็ประมาณนี้
ค่ะ ก็ต้องเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสงครามภาษีที่สหรัฐก็อย่างที่บอกว่าขยายเวลา เก้าสิบ วันให้ เจ็ดสิบห้า ประเทศ แต่ว่าก็ยังคงต่อสู้อย่างดุเดือดกับประเทศจีนค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณจูดไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ